ยขออนุญาตหลายๆบอสกองเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำนะครับกำลังใส่กางเกงในทกขาบ่ขึ้นว่าสั่นว่า เอาขึ้นมา อ้าวพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับมื้อนี้นะครับสำหรับผู้ชมบ่ว่าบ่คิดว่าพี่น้องสิเบิ่งหลายปานนี้พี่น้องให้กำลังใจตั้งว่า สี่พันหกร้อยท่าน
ปาด
เกือบสิ ห้าพัน ท่านแล้วนะครับเฮาเฮ็ดขึ้นมาหยังพี่น้องเฮาเฮ็ดขึ้นมาในช่วงที่เฮาบ่ได้ออกงานนะครับคือช่วงนี้คือมันเป็นฤดูฝนหมอลำเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้ออกงานเพราะว่าหยังเขาต้อง save อุปกรณ์หลายๆอย่างก็คือช่วงปิดวงแหละเว้าตรงๆนะครับช่วงนี้โตเกียวมิวสิคเฮาก็คือ เตรียมเตรียมการซ้อมนะครับเตรียมการซ้อมฤดูกาลหน้าฝากไว้นำนะครับสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมีการมีงานกับติดต่อได้มื้อนี้พอท่านได้หมดแค่นี้พี่น้องอย่าฟ้าวออกไปใส่ยังมีอีกเง่าหนึ่งเลยสคริปต์เฮา
ครับผม มีหลายพระนั่นหมดยะนี่
มีเง่านะครับ
ปาดเป็นอย่างล่ะมีอย่างแน่
มีการแสดงของเพชรนนตุนเฮาเนี่ยแหละครับ
ว้าว
แมนครับมื้อนี้เอ้า ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับบอดเฟมดานิกนะครับผลิตภัณฑ์ดานิกแอมพูนะครับบอดเฟมเฮาสนับสนุนมา
อืม ครับผม ครับ
หูว่าสิมีเพชรนนตุนเนี่ยบ่ทันได้หูจอยว่าสิเป็นจังใดเอาเดี๋ยวซอยคากับเขาซอยคาน้ำเด้อว่าซั่นว่าน
อืม โอ้จะมันดีหลายอืม
จะแมนดีแล้วก็ขอบคุณพี่เล็กแบนโซด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดและ
ครับ แมนครับผม
body oil ครีมแบนโซนะครับผลิตภัณฑ์แบนโซซิมขาน้ำเข้าจากเกาหลี
ครับ พูน่ะปาดแบนโซ่
แมนผู้ที่อยู่กับโตเกียวเข้ามาย่าวนานตั้งแต่
พี่
อี พี แรก
พี่เล็กแบนโซ่นะบ่โอ้มันก็ของดีของเด่นแหละเนาะ
แมนครับ แมนครับเราก็ขอบคุณนะครับ
อืม
มีวันนี้ไม่ได้นะครับถ้าขาดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าเจ้าของนายห่างเฮ้านะครับเอาอย่างคือดับหนาแห่งมืด ไฟคือมอดบ่นี่
ผู้ใดก็ว่าหันนี่
ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผู้ที่ให้โอกาสเรามีน้องยูริมีคู่ชินจังมีผู้จัดการโบสมีกล่องวายุเกิดมาจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนสั่งเขาขึ้นมา
อื ม ครับ
มือนี้ก็เลยมีเพจนนตุนนะครับเพจขึ้นมาเพราะว่าพ่อให้น้องๆได้มีรายได้ในช่วงปิดวง
แมนครับ
ครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้าของสถานที่นะครับก็คือเฮียหน่อยบอดโนดยายหันขอบคุณหลายๆนะครับที่แรกยานฝนตกว่าสิไปเรียนกลางแจ้งก็เลยเข้ามาในโดมนะครับเพราะว่ายานฝนมันตกห้ำ
อืมครับผม แมน อืม อีหลี
การแสดงเฮาเอาหัวหน้าหน่อยฝากอีหยังบ่
ก็ฝากมาลัยออนไลน์ครับพี่น้องครับผม ผู้ใดอยากให้เพชรโนนตุนมือนี้นะครับผม อี พี แรกกัดสามารถให้มาลัยออนไลน์ได้แล้วก็ฝากเพชรโนนตุนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องในเด
ป้าด
อครับ
ขาดบ่ได้มื้อนี้คันบ่มีเพิ่นก็คือบ่ได้เบิ่งเลย
เป็นหนังพาผู้ใดน่ะ
ก็คือบ่าวจุน บ่าวผู้ไทยสตูดิโอ
เพิ่นเป็นไผล่ะ
เพิ่นเป็นตากล้อง
ตากล้อง
รับงานทั่วราชอาณาจักรมีไลฟ์สดอีหยังเอิ้นได้บ่ว่าสิไปถ่ายโอลีแฟนไปถ่ายอีหยังก็เอิ้นได้บ่าวผู้ไทยสตูดิโอของเฮานี่
โอนเพิ่นตัดหัวกินเกียนผู้ร้อนๆน่ะบ่ยนี่
แม่นครับนั่นละ
ว้าว
มาตั้งแต่ อี พี หนึ่งผมเนี่ยนะบ่าวจุน
ปาด
เป็นไลฟ์สดที่มีงานทีมงานคุณภาพนะครับบ่ว่าสิถือทั่วโลกถึงด้ากับแม่นเพิ่นนี่ละอ่ะฝากไว้
<laughs> บ่แมนบ่แมน
เอาบ่บ่แม่นติ
ถึก บ่แมนบ่แมน
<laughs> ep หนึ่งของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
ครับ
นะครับแล้วก็ ep หนึ่งของเพชรนนตุนน้ำ
แมนโว้
<laughs> ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้าเมื่อนี้บ่บ่หลายใหญ่ห้างนะครับขออนุญาตส่งต่อให้กับนางเอกน้อยประจำทีมงานนะครับนี่คือนางเอกที่เพชรนนตุนสรรสร้างขึ้นมาขี่รถไปรับมาจากบ้าน
ต้อง ไผกอบอีหยังกอบ
ปิดไว้ก่อนนางเอกน้อยของเขา
นั่งเอกน้อย
แมนคือมาตีซีบอสนี่ตกลงแล้วว่าเสียคนนี้เป็นนางเอกนะครับไปหับมาตั้งแต่
ปาด ไป
โรงเรียนอยู่มหก
ไปคัดมาบ่นี่
ไปคัดมาครับอยู่มหกสาวซ้ำน้อยอยู่แต่ว่ายานตะพญาเสื่องจะไปไก่น้องเด้อล่ะ
อืม อุ้ย บ่ละเนาะ
เอาเตี๋ย
พยาบาลแท่งเว้าดูอยู่มึงอย่าไป
เออ
นี่นั่งแดงเซอร์นั่นโน่นนี่เด้อ
จะไปไกล
บ่ค่าความ
เมื่อนี้นะครับทีมงานเฮากว่าสองร้อยชีวิตนะครับสองร้อยชีวิตคนเนี่ยประมาณยี่สิบนะครับที่เหลือคือขี่กระตือในท้องผู้จัดการโบส
ปาด เอา
นะครับ <laughs> เอา
เดี๋ยวบอกให้เราดิ
เอาบ่อย่างนี้บ่ตื่นตันใจว่ามือนี้
สวัสดีครับผมกับ ไม่อยากเว่าหยังหลายครับ อ่ามือนี้เป็นมือสันวันดีเนาะมือเปิดนะครับมือมือเปิด
ครับ
อี พี แรกนะครับของอ่านนตุนนะครับนนตุนโปรดักชั่นนะครับ
อืม นนต้นโปรดักชั่น
นะครับขอบคุณหลาย ๆ ครับพี่น้องครับมือนี้เป็นงานฟรีครับผมนะงานฟรีเด้อพี่น้องอ่าส่วนค่าจอดรถลอยเศร้าครับบ่แพงครับพี่น้องครับถือว่าเป็นอ่าปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญนะครับผมขอบคุณพี่น้องหน้าห้านครับสี่หาคนที่นั่งแล้วก็ยืนอยู่ครับขอบคุณหลาย
อ๋อ
ๆ ครับ ผมขอบคุณครับ
เออ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องนี่ละพี่น้องเอามือนี้เฮามาบ่มีไล่รับมีแต่ไล่จ่ายเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซอยเฮานะครับก็ผู้ละห้าบาทสิบบาทก็ตามแต่นะครับเลขบัญชีปักหมุดให้แล้วนะครับตอนนี้เบิ่งนะครับยอดโอนประมาณเกือบที่สามร้อยนะครับ <laughs> เอา
<laughs> โอ้ย
เอา
โอ้ยเพิ่น
บ่แม่นบ่
เพิ่นโอนมาให้หลายกว่าหันอยู่
เออเพิ่นโอนมาเออโอนมาเท่าใดพี่น้องนี่ราคาใส่จ่ายนะครับค่าเวทีเครื่องไฟแน่
อืมเพิ่น ตากล้องอืม
ทีมงาน พ่อให้เพิ่นได้มีกำลังใจ
แมนครับ
นะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เว้าเงินเด้อ่าบ่ได้เว้าว่าสิเอาเท่านั้นเท่านี้
ค่าส่ง อืมอืมแมน
คือ อยากมาซอยว่าตาเลี้ยงเขากับพ่อเฮาเห็นน้ำใจเพิ่นพี่น้องขอบคุณพี่น้องคือกันที่สนับสนุนคนละห้าบาทสิบบาทนี่แหละเพิ่นว่าทำบุญ
แมนครับอืม อืม ครับผม แมนครับ
ครับทำหน่อยได้หน่อยทำหลายได้หลายครับพี่น้องเอ้าเพื่อเป็นการว่าเสียเวลาครับ
<laughs>
เอา
โอ้ยเนาะ
ก็แม่นต้นเอาทำหน่อยก็ได้หน่อยทำหลายได้หลายตัวบ้านเจ้าทำหน่อยได้หลายบ่
มันบ่แม่นวัดนั่นติล่ะ
เอาบ่
เว้าไปซุ่มซีซุ่มหาไปเดี๋ยว
เอาพี่น้องครับมื้อนี้นะครับเงินสมทบเข้ามานะครับถือเป็นการร่วมทำบุญให้อ้อยผู้จัดการโบสถ์และกับบักแตงโมนะครับอ่ะ
บ่แม่นโว้ยไปบอกให้เล่าด้วยจะเป็นอะไร
โอ้ยสิมาบอกจังไดมาอ่อยจังไดเขาบ่เป็นกระต่ายหน่อยเด้
เพื่อเป็นการผลักดันทีมงานเฮาสิได้เดินหน้าต่อไปครับพี่น้อง
แมนครับ
อี พี หน้าสิมีบ่ขึ้นอยู่กับมือนี่เด้
แมนครับ
ขึ้นอยู่กับพี่น้องมือนี่
คัน คันมื้อนี้ติดลบหลายอีพี่หนากาสิบ่มี
แม่นครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นมือเจิมมือแรกเป็นมือเปิดวงเปิดวงเปิดวง
เอา แมนครับมือเจอมือเปิดซิ่ง เอาเอาเปิดเออเปิดวง
โอ้ยเป็นอย่างคือเว้าบ่ม่วนแท้ สิมา
เอา พี่น้องอยากเห็นแล้วว่านั่งอีกหน่อยคือผู้ใดแต่ว่าต้องบอกยูรีไว้ก่อนนะครับคือยูรีนี่ก็เป็นบอสหน่อยอีกคนคือบ่อยากให้ไปคิดลึกหยังกับน้องนั่งหางเครื่องของเฮาได้มาเมื่อนี้คือน้องเขากำลังเรียนอยู่ต้องบอกไว้เพราะว่าต้องอดใจเจ้าของให้ได้นะครับเห็นความสวยความงามของน้องแล้วอะ
แมน บอกจากของอัน
คิดว่าคิดว่าสิอดใจได้บ่มื้อนี้คันผู้สาวงามๆ
โอ้ยคันผมเห็นนี่อดใจบ่ได้แน่นอนล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่ได้ดิ บ่ได้ดิเขาเป็นผู้บริหารนี่
เขาเป็นผู้บริหารดิเขาคิดจังสันบ่ได้เอ้าข้าเจ้าสงสัยแล้วว่าผู้ใดเอ้าเชิญพบกับนางเอกหน่อยของเขาครับพี่น้องคร
เรียนเชิญคัรับ
บ นี่คือนางเอกหน่อยประจำทีมงานเพชรนนตุนครับ ตัวเล็กเอวเด้ง
ว่ากูเมินแป้งสู สวัสดีพี่น้องทางบ้านนะคะ แล้วก็พี่น้องทางนี้ด้วยนะคะ อย่าว่าน้องเด้ นอนอายนั้นเกเรก่อน ที่นองตัดร้อน ตีจากมาหา ผู้ใหม่ จอบเบิงคักแล้วเห็นแววอายมีลายใจ พ่อผู้สาวกะจีบสะสายคบต่อไป คงบ่ยังยืน พักดีต่อหักน้องคงอกหักแน่ๆอายบ่ดูแล นับตั้งแต่ไปพ่อสาวอื่น